One two three สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ก้องครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้แบบเป็นงานเดินแบบที่แบบนานๆทีจะทำกันก็รู้สึกคิดถึงมากๆเลยครับแบบคิดถึงบรรยากาศแบบตอนเดินแบบแบบได้คุยกับเพื่อนๆแล้วก็แบบได้คุยกับเพื่อนๆโมเดลครับก็รู้สึกว่าเป็น experience แบบใหม่มากๆเอ้ยก็ไม่ใหม่แบบหมายถึงว่าแบบไม่ได้ทำมานานแล้วครับแล้วแบบที่สำคัญเลยคือได้แบบได้น้องก้องมาเดินด้วยก็รู้สึกแบบเฮ้ยแบบอบอุ่นขึ้นครับแล้วก็สบายใจมากขึ้นเพราะแบบมีน้องมาเดินด้วยก็แบบจะสอนแบบน้องว่าเฮ้ยจะทำยังไงนู่นนี่นั่นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย พี่มีแบบประโยชน์ละทีนี้
ครับก็ตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆของก้องสำหรับการเดินแบบเหมือนกันครับก็เพราะว่าแบบมีกูรูอยู่คนหนึ่ง ตอนแรกแบบพี่โททำท่านี้แล้วตอนนี้ก็
เอาพี่โททำตอนนี้เลยก็ได้นะ
โอ้ยไม่เอามันจะไอ้นั่นนะ ใจนะ
นี่ก็คือแบบตอนแรกคือแบบเดินเท่มากเดินอย่างนี้ พี่เขาบอกว่า น้องเดินเร็วๆหน่อย
ไม่มีเห็นกล้องแบบเดินยิ้มไปเดินไปด้วยนะใช่ไหมไม่ได้แบบหน้านิดนึงใช่ไหม
<laughs> มันมีหลุดบ้างครับเพราะแบบมีพี่ๆยืนเข้ามาก็แบบว่า
ก็ยังคงแบบคิ้วอยู่ไม่ใช่เราพูดไปเราก็แบบ
จริงๆผมตั้งใจจะแบบ act นะวันเนี้ยแต่ว่ามันหลุดไปนิดนึงครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือพยายามเลียนแบบพี่โทแต่ว่าทำไม่ค่อยได้
อย่าน้องก้องทำได้ครับน้องก้องทำได้
โอ้โห
ผมก็ทำตัวธรรมดาครับผมเขาบอกว่าแบบให้เดินสับผมก็เดินสับเลย
ใช่ ทำยังไง คือตอนแรกอะตอนเขาบอกโพสท่าก็เกือบทำท่านี้แล้วก็ใส่
อ่า
แต่ว่าแบบว่าแบบ แต่ว่าแบบอายคนก็เลยแบบไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงานหน้าทำ
แต่ว่างานเนี้ยฮะ
ครับ โอ้ก็รู้สึกแบบเอาจริงแบบดีใจมากๆเลยที่แบบมีน้องก้องแบบมาเดินด้วยเพราะว่าเหมือนว่าแบบเราได้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาแบบเดินเราก็แบบสนิทกันอย่างนี้ครับ ก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วแบบมีน้องก้องอย่างนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนตลอดเลยว่าแบบตอนแบบ makeup หรือตอนแบบเดินแบบอย่างนี้ผมก็แบบคอย support น้องก้องแล้วก็แบบน้องก้องก็คอย support ผมให้แบบสนุกด้วยทุกตอนที่ทำงานอยู่ด้วยกัน
happy ครับสนุกมากเพราะว่าแบบ มีแบบว่ามีแบบคุณครูมาใช่ไหมแล้วเราก็ได้เจอแบบเพื่อนๆอีกหลายคนเลย
ใช่ได้เจอแบบพี่ๆ T-Pop แล้วก็แบบได้เจอพี่ๆศิลปินด้วย
ใช่ ใช่ ล่าสุดไป fan meet มาอ๋อฮ่องกงใช่ไหม
ใช่ครับสนุกสนุกมากๆเลยครับคือแบบ fan meet นั้นอ่ะเป็น fan meet ใหญ่มากเพราะว่าพวกเราอ่ะ
แต่เป็น
ไปกัน7 คน
meet แรกที่เราไปกัน7 คนด้วยครับ
ใช่แล้วสนุกมากเลยครับเพื่อนๆพูด วนจอยสุดๆแต่คือแบบทำอะไรอย่างเงี้ยแบบมีแบบเฮ้ย what's up bro นี่ สนุกดีครับแบบตอนที่แบบไป เฮ้ยตอนที่แบบเรามีเวลาว่างใช่ไหมเราก็แบบไปเดินเล่นไปเที่ยวเล่นแบบไปถ่ายรูปเล่นอย่างนี้ด้วยสนุกมากเลยครับผม
อ่าใช่
แล้วแบบคืออาหารที่นั่นอร่อยมาก โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย คือแบบ มื้อแรกไปถึงแล้วมื้อแรกอร่อยเลย โดนใจมากสุดๆแบบแป้งเขาอร่อยมากแล้วแบบ
อ๋อนึกออกแล้ว
ไส้ข้างในแบบโอ้โห
กำลังนึกอยู่ว่าร้านแรกคืออะไร เราได้แล้วที่มันมีอันนั้น
ฮะ
ไอ้นั่น
อันนั้นไหน อันไหน
ไอ้นั่น
อันนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อ โอเค
ใช่ไหมร้านนั้นใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
อร่อยมากแบบแป้งอร่อยมากแป้งนิ่มมากแล้วคือแบบตัวแบบอาหารส่วนตัวผมอะผมชอบอาหารอะไรแบบนี้อยู่แล้วแบบชอบกินเลยครับก็รู้สึกว่าแบบ happy มากๆที่ได้กินแล้วก็แบบอยากไปที่นั่นอีกครับผมแล้วก็แบบจริงๆแล้วคือผมอะอยาก explore แล้วก็แบบ ตะเวนหาร้านอาหารอร่อยๆทั่วโลกเลยครับผม เข้าได้นะครับเข้าได้นะ
สายเลยเป็นสายนั้นเลย
สาย east easting
พี่โทเรามุ่งมั่นแล้วว่าถ้าไปแฟนมีตคือจะไปหาร้านอาหารอร่อยๆนะ
ครับ ก็จะหาร้านอาหารอร่อยอร่อยเหมือนกัน คือตอนไปแบบว่าประเทศจีนใช่ไหมครับก็คือรู้สึกว่าแบบว่าอาหารฝั่งนั้นอ่ะเป็นอาหารที่แบบว่าคือก็กินแบบว่าค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าอากงก้องอ่ะเป็นคนจีนก็เลยแบบว่าแบบจะกินอาหารประเภทนี้บ่อยครับก็รู้สึกว่าแบบก็ชินกับอาหารประเภทนี้เหมือนกันเพราะแบบคุ้นเคยเลย
นอกจากเรื่องอาหารเนาะเราได้อะไรจากการไปแฟนมีตต่างประเทศกันบ้าง
โอ้ได้อย่างแรกเลยคือได้เรียนรู้ภาษาเขาครับว่าแบบอุ๊ยแต่ละคำนี้แปลว่าอะไร ไหนไหนน้องก็ขอสักหนึ่ง
你好
อ่า เอาแบบแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย
你要做อีกแล้วเหรอ大家好我是邱俊荣
大家我是โทมัสจงซิกครับนี่ แล้วก็แบบมีคำว่าแบบหวานอานแปลว่าแบบสวัสดีนะ เป่าเปาแปลว่าแบบ ปล่อย แล้ว
ก็เรียกว่าสะสมคำศัพท์มา
ที่รัก ใช่ครับสะสมแบบคำศัพท์ไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็พยายามฝึกฝนกันนะครับเพราะว่าภาษานี่แบบมันคือ สำคัญมากๆจริงๆเรื่องภาษา
รู้เราเรียกว่าคือช่วงนี้ก็คือยังงานแบบแน่นๆกันแค่แบบว่าทุกวันเลยเออเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโอ้โหคือ ทำงานแทบทุกวันเลยครับผม
ครับก็คิวแน่นจริงครับช่วงนี้ก็อยากไปเจอพี่ๆทุกคนเหมือนกันครับก็
ใช่ครับ
ไว้เราก็มาเจอกันนะครับทุกคน
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแบบพวกเราแบบมาเจอมากๆนะครับเดี๋ยวพวกผมก็จะแบบพยายาม active ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นครับแบบเพื่อที่จะให้พี่ๆแบบหายคิดถึงกัน
มีโปรเจกต์อะไรลับๆพิเศษพิเศษที่แบบว่าเตรียมประกาศหรือเปล่า
โอ
จริงๆมีที่เราเพิ่งไปมาล่าสุดครับไปขอนแก่นมา
้
เขารู้กันหมดแล้ว
อ๋อ เหรอ
ใช่ก็แบบเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อคืนนี้เลยก็รู้สึกแบบวันนี้ jet lag ครับเพราะว่าแบบ
ถ่ายอะไรเหรอครับ
ไม่บอกไม่ได้คือเมื่อวานแบบเพิ่งกลับมาจากเราไป ขอนแก่นมา3 วันครับก็กลับมาก็ยังรู้สึก jet lag อยู่แบบไม่ค่อยชินเวลาเท่าไหร่ ครับก็
ครับ
อันนี้จะอันนั้นก็คือแบบมีโปรเจกต์ลับอันหนึ่งแต่น่าจะ
ออนเดือนหน้า
ก็อีกจะสัก
ไหมใช่ไหม
ก็ว่าไม่น่าใช่ก็น่าจะนานกว่านั้นแต่ว่ามีโปรเจกต์ลับ ที่น่าจะออกภายในเดือนนี้หนึ่งอันครับก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
อะไรอะมันเป็นประเภทไหนอะ spoil แค่ไหนได้บ้างอะ
เป็นประเภท มีการใช้ acting เกิดขึ้นละกัน มีการใช้ acting
ทำไมนะคุณดูหน้าแบบคืออะไรอะอะไรอะ
ใช
เดี๋ยว่ใช่ใช่ใช่ไหม
ช่วยบอกด้วยช่วยบอกด้วยช่วยบอกด้วย
ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วครับทุกคนรอติดตามเลยครับผมโอ้ยผมจำได้ผมรู้โอ้
เหมือนโทมัสบอกว่าเหมือนเราไม่นัดกันเลยนะ
รู้ครับรู้ครับจริงๆรู้ครับ
อันนี้จริงอันนี้คือจริงเลยใช่ไหมจริงอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
เชื่อได้100%
พูดจริงนะเนี่ยสาบาน3
เชื่อได้ครับ
นิ้วเลย ล้อเล่น
นะเหรอ
แต่ว่าพูดจริงอันนี้พูดจริงจริงๆภายในเดือนนี้ครับ
เร็วๆนี้เลยเหรอ ว้าเราสองคนเหรอ
ใช่
คนเลย
มันเป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนไหม
สองคนเลย ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ
ครั้งแรกในโลกนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหรือว่าเคยเห็นมาก่อนแล้ว
อ่า
คือแบบอะไรแบบว่าเวนี้เคยเห็นมาก่อนครับ
แนว นี้มาก่อนแล้ว
เป็น way นี้แต่ว่า
อย่าบอกนะ
อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในโหมดนี้
อย่าบอกนะว่า
แล้ว และของเราจะยังไงของเราจะพิเศษยังไงกับการแตกต่างจากของ
คือเราอ่ะเคยทำแนวนี้มาก่อน
อ่า
แต่ว่าแบบเคยทำแบบว่า โปรเจกต์แบบนี้มาก่อนแต่เราอ่ะไม่เคยไปเป็นแบบแนวนั้น
อ่า อ่า
คือโปรเจกต์แบบนั้นมันสามารถแบบมีได้หลาย mood ครับแต่ว่าเรามาอีก mood หนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็น mood ที่แปลกใหม่สำหรับพวกเราสองคนเหมือนกัน เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
โดนค่ะโดนค่ะ
อันนี้คือพูดมา5 นาทีแล้ว
หน้าโทมัสด้วยตอนนี้โทมัสกำลังบอกว่า
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
เพิ่งรู้เหรอ
รู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
อ่า ดูแล้วก็ดูเมื่อกี้
spoil เก่งมาก
รู้แล้ว
spoil
หรือว่าเรามีหลายโปรเจกต์ลับ
โอ้ อันนี้แบบคือต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์นี้
ก็ว่าอยู่ทำไมตอนแรกเงียบใช่ไหมไม่รู้จริงนี่เอง
คือ ใช่ งงงงอยู่งงอยู่ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบพวกเราทุ่มเทมากๆเลยแบบในการแสดงบอกเลยว่าคือพี่ๆไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้มาก่อน
ใช่
แล้วก็แบบด้วยเขาเรียกว่าอะไรแบบด้วย mood อย่างนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ซื้อไว้ก่อนเผื่อแบบเผื่อ
ก็มา
spoil
ละครคุณธรรมเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยใครสอน acting เนี่ย
แฟนคลับต้องเตรียมตัวยังไง
เตรียมใจเลยครับ
เตรียมใจอย่างเดียวเลยเหรอ
เตรียมใจ
ไว้หรือว่าจะเป็นก้องโทมัสเหรอ
อุ้ย
ผมบอกตรงๆว่าไม่ใช่ก้องโทมัสครับ
ใช
อ่า
่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับทุกคน
เราไม่เปลี่ยนโพใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนแน่นอน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ได้จำ
เอาไม่ใช่ ครับผมรอแบบรอติดตามได้เลยครับ
แต่นอกจากนี้ เราก็ยังจะเปิดตัวว่าเราจะเป็นบอยแบ แล้วของ
อ่าอุ๊ยอุ๊ยเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้ อืมน้องต้องไป spoil อะไรมาปะเนี่ยฮะ
คือจะ spoil ว่า ไม่มีกล้องครับ
ไปพี่โท
แต่มีพี่โท
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
โชว์หน่อย
บอยแบนด์
ไม่ได้ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์เพลงไม่ได้เฮ้ยอย่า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 
แต่ว่าไม่ใช่กล้องจริงๆอันนี้แบบสาบานจะ
ไม่
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ว่า
ข้าขอสัญญาว่าข้าพูดจริง และข้าไม่ได้โกหกนะครับ
ไม่ต่อ
จุ๊บจุ๊บ
คุ้นๆเลยใช่ไหม
นี่ไม่บอยแบนด์เหรอคุยเนี่ย
บอยแบนด์บอยแบนด์
บอยแบนด์
พี่โทแน่นอนพี่โทเก่ง
อันนี้พี่โทพี่เก่งนี่แน่นอนพี่ซี
ดีด้วย
อ่า
พี่โทพี่เก่งพี่ซีใครอีกครับ
พี่เนท
พี่เนทพี่แม็ก
อ่า
เหลืออีกกี่คนนะบอยแบนด์มีกี่คน
แต่ไม่มีกล้องเหรอ
บอยแบนด์มีกี่คนนะครับ
หกคน
อันนี้ห้าแล้วเหลือคนสุดท้าย
เอ่อ
อ๋ออันนี้เป็นแบบ leader วงครับเป็นพี่ออฟ
พี่อ๊อฟบอกว่ามีชื่อวงแล้ว
พี่เอาไปไหม
ใช่มีชื่อวงแล้วหนึ่งไว้
วงอะไรครับ
ก็ยังไม่รู้เลยอะ
ก็รู้อะไรบ้างล่ะก็บอกได้เลย
ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้
ครับก็คือแบบถ้าเกิดว่าเรื่องบอยแบนด์ครับรอติดตามได้เลย
ผมว่าเร็วๆนี้เฮ้ยวันนี้ประกาศแล้วว่าจะไปออกแบบ DMD บอยแบนด์จะออกมา
ใช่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 คือทุกคนแบบซ้อมอย่างหนักหน่วงมากๆเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามเพราะว่าแบบ โปรเจกต์นี้ จึ้งจริงๆเราคือเห็นแต่ละคนก็แบบตั้งใจมากๆเลยครับ
แต่ว่าเร็วๆนี้เราจะเห็นพี่โทใส่เสื้อคนนั้นอีกไหมคะ
เสื้ออะไรครับ
เสื้อตัวที่ใส่เชียร์แล้วก็
อ๋อ
อ๋อตัวนั้น
ไหม พี่แทนจะใส่ไหมคะ
เอาโห อันนี้ไม่แน่เลยครับผมไม่แน่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าแบบ
เห็นเหมือนพี่โทบอกว่าแบบเอาไปใส่กรอบรูปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> หิ้งไปแล้วขึ้นหิ้งแล้ว
ของน้องก้องมีอะไรไปทำไหม
อะไรครับ
ไปทำมาเชียร์เขาไหม
แต่ว่าคือแบบไออันที่ผมใส่อะคือแบบพี่แฟนๆให้มาครับผมก็เลยแบบเฮ้ยใส่มาแบบ support น้องก้องดีกว่าเพราะว่าแบบพี่ๆเขาแบบตั้งใจทำมาแล้วเห็นว่าสวยอย่างนี้ก็เลยแบบอยากโชว์ support ให้กับน้องก้องครับ
ยังไม่ตอบ
แล้วถ้าเกิดว่าแฟนคลับเอาเสื้อพี่โทมาให้น้องก้องใส่ไหม
ได้ครับ <laughs> มันมีครับ
เออ
แล้วถ้าพี่
จบแล้วเหรอ
พี่ตอบ
ไม่มีอะไรก็ให้กำลังจะจบ
อ๋อครับ
ไม่มีอะไร
ก็ถ้าเกิดว่า
แต่ก็
พี่มี งานเดี่ยวอย่างนี้น้องก้อง support พี่หรือเปล่า
ผมก็มีเนี่ยมีแบบ ก็ซื้อของให้พี่โทด้วยลืมเอามาให้
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริงซื้อคาดผมมาให้
อ๋อจริงเหรอ
จริงเอาไว้ใส่แต่งหน้าเดี๋ยวเอามาให้
นั่นในโอกาสอะไรคะ
ครับ
นั่นในโอกาสอะไร
ได้กล้องช้อปปิ้งแบบว่าแบบในแอปพลิเคชันแล้วแบบเห็นก็เลยซื้อมาแต่มันเด้ง
เขา
ใช่ก็เลยเด้งมาก็เลยกดมาพอดี
อ๋อ
รู้ไหมเขารู้ไหม
เพิ่งบอกตอนนี้เลยเพราะผมอะ
อ๋ออันนี้เพิ่งบอกตอนนี้เลย
เพิ่งนึกออกเหมือนกันคืออยู่ที่บ้านนานแล้ว
ซื้อให้เขา
ใช่
เป็นพวกอะไรคะเป็นพวกอะไร
เป็นที่คาดผมเอาไว้ใส่ตอนแต่งหน้า
อ๋อ งั้นพอให้ปุ๊บเดี๋ยวให้เลย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะรอดูครับจะรอ
อ่ะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเอามาให้เลย
ได้ครับจะรอดูครับจะรอดู เฮ้ยแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าน้องก้องซื้อมาให้แล้วพี่ก็ต้องซื้อคืนสิ
ได้
ได้เลยเดี๋ยว
อ่ะโอเคเอาฝากเราสองคนเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็ฝากเราสองคนด้วยนะครับ
thomaskong ครับผมก็สามารถติดตามได้ทุกทางเอ้ยทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ แล้วก็ อ๋อครับก็สามารถติดตาม thomaskong ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยครับผมแล้วก็สำหรับงานในอนาคตของพวกเรานะครับ ช่วงนี้มี แฟน meet ของเราซึ่งแบบไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับสำหรับ fan meet ของพวกเราและทีมอื่นครับ แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเรานั่นก็คือแบบมี Magic Lover นะครับ ตอนนี้pilot ออกแล้วอยู่ใน YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ และโปรเจกต์อีกอันหนึงอยู่ในอนาคตนะครับคือ
นั่นก็คือ
Unknown Lover ครับ หรือเขาชื่ออันวานั่นเองนะครับผมตอนนี้พวกเราแบบ อยู่ใน process ของการคุยอยู่ครับ แล้วก็ ขอฝาก thomaskong อีกทีด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
thomaskong นะครับ
สมัติบอก
แล้วทำไมวันนี้ตอนทีมงานเรียกทำไมไม่บอกอ่ะ
ไม่กล้าขัดเขาครับ วันนี้ทีมงานเรียกก้องโทมัสหมดเลยผมก็เลยไม่กล้าขัด
แล้วที่เขาแปะชื่ออะ
อ่ายังไงยังไง
แปะชื่อก็อีกอัน
คือก็ไงเห็นแบบพี่แฟนคลับอันหนึ่งที่แบบว่าเขาแบบโพสต์ที่พี่โทรอะเอาลงมาใช่ไหมพี่เขาเอามาลงใน X แล้วเขียนว่าแบบว่า พี่โทถ่ายคนคนเนี้ยแล้วมาแปะกล้องแล้วโทมัสบอกกันใช่ป่ะแล้วพี่แฟนคลับเขาบอกว่ากลัวโทมัสพูดกับกำแพงว่าโทมัสก้องครับ
เห็นแล้วแบบเฮ้ย มันแอบขัดใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยไปแล้วกันเพราะว่าชื่อมันอ่านกัน
อ่าแล้วเขาติดกันอ่ะ
เป็นการเดี๋ยวพี่ไปดึงออกแล้วแปะใหม่
ครับผมก็ฝากพวกเราด้วยคร
โทัมัสก้องครับ
บ